น้องๆวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นรถจิ๋วกันอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เราอยากขุดบ่อน้ำจิ๋วๆไว้ให้น้องๆดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาหาอุปกรณ์กันทำกันเลยดีกว่า ขาดไม่ได้คือรถ makro ในการทำรถในทำในการทำแบบบ่อน้ำจิ๋วนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆหาที่ตัก เคียเกียเกียมันจะเป็นหรือเปล่า มันจะได้ไหม บ่อน้ำของเรา ชุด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  นี่นะคะน้องๆ เผลอแป๊บเดียวมันทำเสร็จแล้วนี่ เก่งไหม เดี๋ยวเราไปขุดเอานี่มาทำเป็นน้ำดีกว่า จึง ชื่อดึง ชูนี่ ให้มันกบตรง ไม่เห็นตรงสีขาวๆเลยนะ นี่ อุ๊ย ชัวชุงนี่ น้องๆดู หันเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราหารถเกตมาเกตข้างๆออกก่อน จะได้สวยงาม อ้าว ลบไป ลบไป นี่เราลดเกตนะ เดี๋ยวเราเกตอันไม่สวยงามออกก่อนนะคะ นี่ ดูอืมนี่น้องๆ เป็นไง บ่อเล็กๆ จิ๋วๆของเราเสร็จแล้ว ทำมาจากรถก่อสร้างจิ๋วนะ นี่บ่อน้ำจิ๋ว ไหน ลองคันนี้ลงเข้าไปนี่ นี่น้องจิ๋วมากเลย เทียบเท่ากับรถ นี่จิ๋วๆนี่นะคะ ดูข้างบนก่อน ชูน ดูน โอเคค่ะน้องๆ วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ฝากน้องๆ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย